ครับพี่น้องมาติดตามเจ้า ยักษ์เขียวกันต่อครับ การปฏิบัติการขุด อ่า สระเฮ้ยไม่ได้ขุดสระดิ ขุดพื้นที่ครับ เตรียมพื้นที่เพื่อจะทำฝายน้ำล้นครับ หรือว่าฝายเก็บน้ำครับผม นี่ครับมาติดตามเจ้ายักษ์เขียวครับ กันต่อครับผม ก็ เอฟ ซี คนไหนก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม ครับกับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กซ์ ดัมซิ่งครับ วันนี้อาจารย์ชูรับบทหนักเลยครับผม จะทำการเอาเจ้ายักษ์เขียวลงไปด้านล่างครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่ขยายฝั่งนู้นให้ได้ที่ไม้เขาปักครับผม แนวก็ประมาณนั้นครับ ดินมหาศาลเลยตอนนี้ ดูดินครับ อาจารย์ชูเตรียมไม้มาแล้ว เดี๋ยวเราหามาหาที่ร่มอยู่ครับ นี่ อื้อนั่งครับพี่น้อง นี่ครับอาจารย์ชูครับ กับเจ้ายักษ์เขียว ไม่รู้ว่าอาจารย์ชูจะลงไปด้านล่างหรือเปล่าแต่แกบอกว่าแกจะเอาลงไปครับลงไปขุดครับ อืม นี่ครับ ดินค่อนข้างดูอะ เป็นดินแบบ สมองครับ สายขี้เป็ดนะพี่น้อง เป็นแบบนั้นเลย จานชูก็ <coughs> เตรียมไม้ไว้แล้วครับนุ่น น่าจะลงครับคิดว่านะ หรือ อาจารย์ชูบอกถ้าอ่านไม่อ่านงานไม่ขาดนี่ถือว่าเกมครับวางสนุกเจ้าของครับทำยาก งานแบบนี้ครับ ถ้าอ่านอ่านงานไม่ขาดครับจะเสียเวลามากเลยครับอาจารย์ชูนี่ อาจารย์ชูเล่าให้ฟังนะเราต้องอ่านงานแบบว่าให้ อ่าเราทำน้อยที่สุดครับ แบบทำสองรอบสามรอบจบอะไรประมาณนี้แหละ แต่อาจารย์ชูเก่งอยู่แล้วครับเรื่องอาการอ่านงานนี่แกเก่งอยู่แล้วครับ นี่ อาจารย์ชูบอกค่อนข้างจะทำลำบากครับเนื่องจากว่าพื้นที่มันคับแคบครับผมเห็นไหมเวลาเหวี่ยงดินมันก็เอาไว้ใกล้ๆครับมันจ่อ มันแคบถ้าเป็นหน้างานอ่าที่อาจารย์ไทยอยู่เนาะ มันนั้นพื้นที่มันกว้างมันสามารถมันสามารถ เหวี่ยงดินไว้ไกลๆได้ครับ อันนี้มันสถานที่มันคับแคบครับอาจารย์ชูบอกว่าค่อนข้างจะทำยากครับ หรือ แทงดูแล้วครับ พื้นที่มันจำกัดครับ เพราะดินนี่ก็อาจารย์ชูบอกว่าเยอะมหาศาลเลยครับ มันต้องมีแบบพื้นที่สต็อก ดินไว้ให้เยอะๆครับเพราะขุดขึ้นนี่ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยดินนะ เห็นไหมตรงนี้ก็ผลักไปไม่ได้นะครับก็ติดแคมป์คนงานครับผลักไปไม่ได้แล้วดินมันก็กองบริเวณทึกแบบนี้แหละพี่น้อง พื้นที่มันจำกัด ถ้าอ่านงานไม่ขาดนี่ถือว่าเสียเวลาหลายรอบเลยครับ งานแบบนี้ สำคัญว่ามันไม่ได้เป็นดินแห้งด้วยครับมันเป็นดินโคลนทั้งโคลนทั้งอะไรอุ๊ ค่อนข้างจะยาก เห็นไหมพื้นที่มันจำกัดมันก็ต้องไหลมาหาตัวรถแมคโครครับ นี่แนวก็นี่ครับที่เขาปักหลักไว้ครับแนวตรงนะ <coughs> ไม่รู้ว่าจะกองดินไว้ยังไงครับอาจารย์ชู เพราะมันต้องเอามากบอีกไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดินถล่ม อือ ว้า นี่ครับดินพังอีกแล้วครับ นี่แหละสาเหตุ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ